สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับ วันนี้มีของดีมาฝากอีกแล้วครับ นี่คันที่สี่ครับที่ผมคัดมา นี่ดูกระทอยดีนะครับเจ็ดกไก่รอจุฬาเจ็ดหกสองเลขสวย รถสวย ไปไปดูกันเลยเพื่อนคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะเพื่อนให้ดูรอบคันก่อน เพื่อนๆคนที่ติดตามผมอยู่ ทราบดีว่ากลุ่ม ยี่สิบห้า คันนี้คือ กลุ่มของ อชุดพรีเมียมในชุดของความคุ้มค่าในตัวราคาเองนะครับผมอ่ะ มาคันที่สี่ คัดมาให้แล้วนะเพื่อนนะ ไปไปดูในส่วนของ โอ้สะอาด เยี่ยม อ่ะดูด้านใน เบาะ ด้านหลัง รถสะอาดมากครับของปตทนะน่าจะชุดของปตทชุดนี้ นี่เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับมาดูเอกสารกันเลย นี่ครับ ปีสิบแปดนะเพื่อนเครื่อง หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดม้าลำดับที่หนึ่งโอ้ สวยเอาแล้วนะ อ่ะไปต่อครับดูยางกัน ยางปียี่สิบสามครับเพื่อนอุ้ยสี่คันนี้คันไหนก็ได้แล้วผมว่า โอเคไปทีนี้ไปดูเลขไมล์ ดูเลขไมล์กันเพื่อน คนขับโอ้คันนี้ เหมือนกันเลยน่าจะแบตเตอรี่หมดครับผมเดี๋ยวผมใส่เป็น ข้อความไว้หน้าวิดีโอให้นะครับว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะ แต่ที่ผมแจ้งนั่นแหละว่าเป็น กลุ่มพิเศษที่ผมคัดมาให้เพื่อนสี่คันนะครับนี่แล้วคันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ ที่จะทำ premium car ในราคาพิเศษนะครับอ่ะโอเค มาดูส่วนของ ห้องเครื่องครับ นั่นไงเห็นไหมเพื่อน น็อตไม่ขยับนะครับสี่คันนี้ผมบอกเลย คานเดิมๆสีเดิมๆ โอ้โหเพื่อน มาใครอยากได้แคปหน้าจอมาครับแล้วก็โทรมาหาผมเดี๋ยวเบอร์ผมจะทิ้งไว้หรือว่าอยู่ในหน้า ในส่วนของโปรไฟล์ต่างๆก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับก็ นี่แหละครับรถที่ผมคัดมาแล้วนี้คันสุดท้ายคันที่สี่โทรมานะครับสำหรับทีนี้ไปแล้วสวัสดีครับ